สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลนะครับ กับรายการวิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกมวันอาทิตย์นี้ ฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและมันคือบททดสอบที่แท้จริงครั้งแรกของยุคไม่มีข้อแก้ตัวของ manchester united ปีศาจแดงก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้ปืนโตอาร์เซนอลนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันในทุกมิติว่ายูไนเต็ดพร้อมแค่ไหนสำหรับสงครามครั้งนี้ เกมนี้ก็จะคิกออฟกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยนะครับ สถิติการพบกันทั้งหมดก็ 244 ครั้ง ยูไนเต็ดชนะ 99 ครั้ง อาร์เซนอลชนะ 90 ครั้ง และหากนับเฉพาะเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็จะเป็น 117 นัด ยูไนเต็ดชนะถึง 67 นัด และก็แพ้เพียง 20 นัด แต่สถิติก็คืออดีตครับ ปัจจุบันยูไนเต็ดจบอันดับที่ 15 เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่อาร์เซนอลคือทีมที่มีเกมรับที่ดีที่สุดในลีก เกมนี้จึงมีความสำคัญทางจิตวิทยาอย่างยิ่งครับ มันคือบทพิสูจน์แรกว่าการปฏิวัติของอินีออสและการทำงานของอโมริมในช่วงปรีซีซั่นได้ยกระดับทีมขึ้นมาจริงหรือไม่ ชัยชนะจะสร้างโมเมนตัมได้มหาศาล แต่ความพ่ายแพ้จะสร้างแรงกดดันและความน่าสงสัยขึ้นมาทันที และนี่คือการดวลกันทางกึ๋นที่น่าสนใจครับ แต่ข้อมูลที่น่ากังวลที่สุดสำหรับแฟนยูไนเต็ดคือสถิติของรูเบน อโมริมที่พบกับมิเกล อาร์เตต้า 5 ครั้ง เขาไม่เคยชนะเลยนะครับ ก็คือเสมอ 4 แพ้ไป 1 สถิตินี้ก็บ่งชี้ถึงปัญหาเชิงแท็กติกนะครับ ระบบ 3-4-2-1 ที่เน้นเกมสวนกลับเร็วของอโมริม มักจะประสบปัญหาเมื่อเจอกับทีมที่เน้นการครองบอลและมีโครงสร้างที่รัดกุมของอาร์เตต้า คำถามสำคัญก็คือการมาถึงของนักเตะโปรไฟล์ใหม่อย่างเบนยามิน เชสโก ไบอัน เอมบูโม และก็มาทิอุส คุนยาจะสามารถเป็นตัวทำลายสมดุลที่อโมริมไม่เคยมีมาก่อนในการเจอกับอาร์เตต้าได้หรือไม่ และสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ เรามี 3 สมรภูมิสำคัญที่จะตัดสินเกมนี้ครับ สมรภูมิแรกคือเบนยามิน เชสโกจะปะทะกับซาลิบาและกาเบรียล สมรภูมิที่ 2 วิกฤตแดนกลางของยูไนเต็ดก็คือกาเซมิโร่กับบูโน่จะปะทะแดนกลางระดับท็อปของอาร์เซนอลก็คือไลส์กับโอเดการ์ดและก็สมรภูมิที่ 3 เกมริมเส้นระหว่างวิงแบ็กของยูไนเต็ดกับปีกความเร็วสูงของอาร์เซนอล การประเดิมสนามของเชสโก้ก็จะเป็นบททดสอบที่แท้จริงของคุณภาพของเขา แต่สมรภูมิที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือแดนกลางครับ จากฟอร์มในปรีซีซั่นที่ผ่านมากาเซมิโร่ดูจะมีปัญหาในการรับมือกับความเร็ว ซึ่งการเจอกับคู่มิดฟิลด์ระดับโลกของอาร์เซนอลจะเป็นงานที่หนักหนาสาหัสอย่างแน่นอน หากแดนกลางของเราไม่สามารถสู้ได้ เกมทั้งหมดก็จะตกเป็นของอาร์เซนอลทันที เรามาดูตัวแปรที่คาดเดายากที่สุดในเกมนี้ครับ นั่นก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ล่าสุดอโมริมยืนยันแล้วว่าอังเดโอนาน่าหายเจ็บและกลับมาเป็นตัวเลือกได้แล้ว นี่คือการตัดสินใจที่เดิมพันสูงของอโมริมนะ การส่งโอนาน่าที่ไม่ได้ลงเล่นเลยตลอด pre-season ลงสนามในเกมใหญ่ทันทีคือความเสี่ยง แต่การใช้อัลไทบายินเดียที่เคยมีประวัติผิดพลาดร้ายแรงในเกมใหญ่กับนิวคาสเซิลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก็เสี่ยงไม่แพ้กันครับ การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมได้เลย สรุปแล้วนะครับ manchester united จะได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน และมีแนวรุกชุดใหม่ที่น่าจับตา แต่เมื่อพิจารณาจากหลักฐานทั้งหมด ปัญหาในแดนกลาง การขาดหายไปของปราการหลังตัวหลักอย่างลิซันโดมาติเนส นุสแซมาซาลาวี และสถิติที่เหนือกว่าของอาร์เตต้าในการดวลกันเกมนี้จึงเป็นงานที่ยากลำบากยิ่งสำหรับปีศาจแดงครับดังนั้นผมหวังว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุก และก็น่าจะมีประตูเกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง แต่ด้วยความลงตัวของทีมในตอนนี้ ผมมองว่าอาร์เซนอลยังคงมีความได้เปรียบอยู่เล็กน้อย แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าผลจะออกมาเป็นยังไง คอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่อยากแพร่มฟุตบอลเราก็จะมาวิเคราะห์เบื้องหลังที่ซับซ้อนเหล่านี้ให้ทุกคนได้เข้าใจเสมอ ดังนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกการเคลื่อนไหวสำคัญของปีศาจแดง manchester united ครับ